สวัสดีครับ บริษัท ดี แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งเก้า จำกัดนะครับ วันนี้นำเสนอเครื่องบรรจุสินค้าใส่ถ้วย พร้อมซีลปิดปาก แบบอัตโนมัตินะครับ สินค้าที่จะเติมก็จะมีในส่วนของสินค้าที่เป็นชิ้น ที่เป็นของแห้งนะครับผม แล้วก็เติมน้ำทำงานเป็นสองระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบหัวชั่งนะครับ หัวชั่งเพื่อบรรจุสินค้าที่เป็นชิ้นใส่ ใน ตัวภาชนะบรรจุด้านล่างนะครับ หรือ ที่เป็นลักษณะแบบ ตัวรับงานนะครับ บรรจุทั้งหมดสองแถวนะครับ ชั่งบรรจุนะครับ ที่เป็นงานที่เป็นชิ้นก่อนนะครับ ต่อไปก็จะลำเลียงเข้าไปทำการบรรจุ ที่เป็นชุดน้ำนะครับ ตรงนี้บรรจุชิ้นอยู่นะครับ น้ำหนักตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องที่บรรจุที่ชั่งด้านบนก็จะเป็นลักษณะแบบใช้เป็น เครื่องชั่งดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้มีทั้งหมดสี่หัวนะครับ สองหัวรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับ สองหัวรวมกันได้น้ำหนักก็ปล่อยลงมา แล้วก็ผ่านเข้ามาในส่วนของชุดบรรจุของเหลวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์จับถ้วยนะครับ ถ้ามีถ้วยปุ๊บ เครื่องจะดันถ้วยขึ้นมาแล้วทำการบรรจุของเหลวใส่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าที่เป็นพวกของหวานนะครับ ที่บรรจุน้ำเชื่อม บรรจุน้ำกะทิอะไรประมาณนี้นะครับ ระบบการทำงานพวกนี้ก็สั่งทำตามลักษณะงานลูกค้านะครับ ว่าจะบรรจุสินค้าอะไรบ้างนะครับ บางที่ก็จะบรรจุแค่น้ำอย่างเดียว บางที่ก็จะบรรจุเป็นผงอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือเป็นลักษณะการบรรจุโจ๊ก ผงโจ๊ก ใส่ซองนะครับ แล้วก็มีตัว เครื่องปรุงเครื่องผสมอยู่ในข้างใน พวกนั้นก็ต้องใช้คนในการที่จะจับหยิบใส่นะครับ ผ่านเข้ามาก็จะมีผ่านระบบซีลตัวแรกนะครับ เป็นการย้ำซีลตัวแรกนะครับ เพื่อทำให้ความชัวร์ แล้วก็มีซีลความร้อนตัวที่สอง ย้ำเข้าอีกทีนึงเพื่อทำให้งานการซีลออกมาคุณภาพการซีลดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ชุดที่สาม เป็นชุดตัดใบมีดนะครับ ตัดเป็นทรงกลมทรงรีทรงอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ มีติ่ง ไว้ฉีกต่างๆ พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์เครื่องนะครับ อ่าแล้วก็เครื่องก็จะม้วนฟิล์มเก็บขึ้นไปนะครับ สินค้าที่ออกมาก็เป็นสินค้าที่พร้อม ที่จะทำการนำเข้าไปทำการแพ็คบรรจุใส่กล่องเพื่อรอขายต่อไปในลำดับต่อไปนะครับ สนใจลายลายผลิตแบบนี้นะครับ ก็ลองติดต่อที่บริษัท ดี แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งเก้า จำกัดที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ทีมงาน ดี แพ็คเก็จ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ